สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงปิดสัปดาห์อธิษฐานภาวนา
Con la voce di Isaia ci ammonisce
เพื่อเอกภาพคริสตชน
e ci invita al cambiamento.
ทรงบอกพวกเขาให้ต่อต้านสงครามและความอยุติธรรมไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นที่ใดก็ตาม
Ammonimento e cambiamento.
เย็นวันพุธฉลองการกลับใจของนักบุญเปาโล 25 มกราคม เวลา 17:30 น.สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จเป็นประธานในพิธีกรรมทำวัดเย็นโอกาสปิดสัปดาห์อธิษฐานภาวนาเพื่อเอกภาพคริสตชนครั้งที่ 56 ณ พระมหาวิหารนักบุญเปาโลนอกกำแพงเมือง วันนี้พระองค์ทรงสะท้อนให้เห็นถึงการที่คริสตชนทุกคนได้รับการเรียกร้องให้พิจารณาความผิดพลาดและปรับเปลี่ยนมุมมองของพวกเขาโดยให้พระเจ้าอยู่เป็นศูนย์กลางชีวิตเสมอ ทรงเรียกร้องให้กระทำการใดๆเพื่อต่อต้านสงครามความรุนแรงและความอยุติธรรมไม่ว่ามันจะเริ่มปรากฏขึ้นที่ใดก็ตาม และที่สุดทรงเชื้อเชิญคริสตชนทุกนิกายให้เปลี่ยนแปลงและก้าวเดินไปบนหนทางแห่งความเป็นหนึ่งเดียวกันที่พระเจ้าทรงวางไว้ให้เรา
O Dio, vieni a salvarmi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo.
สำหรับ สัปดาห์อธิษฐาน ภาวนาเพื่อเอกภาพคริสตชนกำหนดให้มีขึ้นทุกปีระหว่างวันที่ 18 ถึง 25 มกราคมโดยหัวข้อของปีนี้นำมาจากหนังสือของประกาศกอิสยาห์บทที่ 1 ข้อ 17 เรียนรู้ที่จะกระทำความดีและแสวงหาความยุติธรรมซึ่งในบทเทศสมเด็จพระสันตะปาปาทรงเน้นไปยังคำสองคำคือการตักเตือนและการเปลี่ยนแปลงโดยตรัสถึงพระเจ้าที่ทรงเศร้าพระทัยไปกับความเมินเฉยของเราและขาดความเข้าใจต่อความรุนแรงที่ล่วงละเมิดต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเริ่มบทเทศโดยทรงนำผู้เข้าร่วมพิจารณาบทอ่านประจำวันที่เรียกร้องให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพระองค์ทรงตั้งข้อสังเกตว่า เรามาฉลองความชื่นชมยินดีที่ได้เป็นพี่น้องชายหญิงร่วมกันในพระคริสต์ในวันเหล่านี้ที่เต็มไปด้วยข่าวอันเศร้าสลดและน่าหนักใจ บางทีเราอาจจะใช้การตัดสินความในพระคัมภีร์มาจัดการกับบาป
Appena ascoltato la parola di Dio che ha caratterizzato questa settimana di preghiera per l'unità dei cristiani.
ของสังคมได้ง่ายๆ แต่ถ้าหากเราอ่อนไหวไปกับความทุกข์ ระทมอย่างที่สุดในช่วงเวลาที่เรามีชีวิตอยู่เราก็ควรจะกังวลมากไปกว่านั้นว่า
Sono parole forti, tanto forti che potrebbero sembrare inopportune,
อะไรคือสิ่ง ที่ทำให้พระเจ้าต้องเจ็บ
mentre abbiamo la gioia di incontrarci come fratelli e sorelle
ปวดกับการที่เรา มีชีวิตอยู่
in Cristo
และเมื่อเรามารวมตัวกันในพระนามของพระองค์
per celebrare una solenne liturgia sua lode.
จึงขาดเสียมิได้ที่เราจะนำพระวาจาของพระองค์มาเป็นศูนย์กลางชีวิตของเรา
Già non mancano oggi notizie tristi e preoccupanti, Così che dei rimproveri sociali della Scrittura faremo volentieri a meno. Infatti Dio,
จากนั้นพระองค์ทรง นึกถึงหัวข้อของสัปดาห์แห่งการอธิษฐานภาวนาปีนี้ที่ว่า
con la voce di Isaia, ci ammonisce e ci invita al cambiamento.
เรียนรู้ที่จะกระทำความดีและแสวงหาความยุติธรรมพระองค์ตรัสอธิบายว่า
Ammonimento e cambiamento. Il testo ci rivela due motivi.
พระเจ้าทรงตักเตือนเราให้ ละทิ้งความชั่วและทรงกระตุ้นเราให้เปลี่ยนแปลง
Innanzitutto egli biastima. Egli dice:
ตัวเอง
non posso sopportare delitto e solennità insieme.
และการตักเตือนและการเปลี่ยนแปลงนี้ก็คือ สองคำที่ข้าพเจ้าอยากจะสะท้อนให้พวกท่านฟังค่ำคืนนี้
Le vostre mani grondano sangue. Allontanate dai miei occhi il male delle vostre azioni.
ในหนังสือประกาศกอิสยาห์พระเจ้ามิทรงปรารถนาเครื่องหอมและเครื่องเผาบูชาหากแต่ทรงปรารถนาให้ผู้ยากไร้ได้รับความช่วยเหลือให้นำความชอบธรรมไปมอบให้เด็กกำพร้าและให้เจตจำนงของหญิงม่ายได้รับการส่งเสริม พระเจ้าทรงทนทุกข์ยามที่เราผู้ซึ่งเรียกตัวเองว่าเป็นผู้สัตย์ซื่อของพระองค์มองสิ่งต่างๆเฉพาะพระพักตร์พระองค์ด้วยแนวทางของตนปฏิบัติตามการตัดสินของโลกมากกว่าการตัดสินของสวรรค์พึงพอใจไปกับพิธีกรรมภายนอกและเมินเฉยต่อผู้ที่พระองค์ทรงห่วงใยมากที่สุด พระเจ้าทรงเสียพระทัยที่เราเมินเฉยและขาดความเข้าใจ นอกจากนี้ยังมีเจตนาประการที่สองที่ร้ายแรงยิ่งไปกว่านั้นที่ทำให้องค์พระผู้สูงสุดต้องขุ่นเคืองพระทัยนั่นก็คือการใช้ความ
Father,
รุนแรงล่วงละเมิด
you wanted your Son to be seen first
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราอาจจะนึกภาพตาม
by the apostles after the resurrection from the dead.
ก็ได้ว่า พระองค์จะทรงทนทุกข์สักเพียงใดที่ ต้องเห็นสงคราม
We ask you to make us his witnesses
และการกระทำที่รุนแรงอันเกิดจากผู้ที่เรียกตนเองว่าคริสตชน
to the farthest corners of the world.
คำตักเตือนของพระเจ้านี้ทำให้เราฉุกคิดทั้งในฐานะที่แต่ละคนเป็นคริสตชนและในฐานะของคริสตชนนิกายต่างๆ
Εσύ που έστειλες τον Υιόν σου να φέρει την χαρούμενη αγγελία στους φτωχούς,
ข้าพเจ้าขอกล่าวอีกครั้งหนึ่ง ว่า ทุกวันนี้จิตวิญญาณและความเชื่อของเราได้รับการพัฒนาแล้ว
κάνε το Ευαγγέλιο να κηρυχθεί σε όλους τους ανθρώπους.
และดังนั้นเราจึงไม่มีข้อแก้ตัวใดๆทั้งสิ้น แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีผู้ที่ดูเหมือนเขาจะรู้สึกได้รับกำลังใจหรืออย่างน้อยก็ได้รับโอกาสจากความเชื่อของพวกเขา
ലോകത്തെ അങ്ങയോട് അനുരഞ്ജിപ്പിക്കുവാൻ വേണ്ടി
ให้เชิดชูลัทธิชาตินิยมด้วย จิตใจที่คับแคบและฝักใฝ่ความ
മനുഷ്യനായി തീർന്ന അങ്ങേ പുത്രനിലൂടെ
รุนแรง
തന്നെ തന്നെ വെളിപ്പെടുത്തിയ ദൈവമേ,
เกลียดกลัวและดูถูกเหยียดหยามชาวต่างชาติและแม้กระทั่งปฏิบัติต่อผู้ที่แตกต่างอย่างโหดร้ายทารุณ
ലോകത്തിന് സമാധാനവും സുവിശേഷത്തെ പ്രതി ബുദ്ധിമുട്ടുകൾ അനുഭവിക്കേണ്ടി വരുന്നവർക്ക്
ความเชื่อต้องรักษาไว้ซึ่งสำนึกที่สำคัญเมื่อต้องเผชิญกับแนวโน้มเหล่านี้และกระตุ้นให้เกิดการตอบสนองในทันทีเมื่อใดก็ตาม
സ്വാന്തനവും നൽകണം.
ที่สิ่งไม่ดีเหล่านี้
Du hast den Aposteln den Dienst der Versöhnung aufgetragen.
เริ่มปรากฏขึ้น
Lass alle, die ihre Sünden bekennen, deinen Trost erfahren.
หลังทรงพิจารณาความผิดพลาดของเราแล้ว พระเจ้าก็ทรงขอให้เราแก้ไขสิ่งเหล่านั้น แต่เนื่องจากเราไม่เข้าใจในพระเจ้าและในความรุนแรงที่แฝงอยู่ในตัวเรา
Դուն Քրիստոսը դասեցիր տիեզերքի թագաւոր, զայն փառքով բարձրացնելով քո կողքից։
เราจึงไม่สามารถปลดปล่อยตัวเราให้เป็นอิสระ ได้
Արքայութեանդ մէջ ընդունէ
หากปราศจากซึ่งพระเจ้าและปราศจากซึ่งพระหรรษทานของพระองค์แล้ว
մեր հանգուցեալ եղբայրներին։
เราก็จะไม่ได้รับการรักษาให้หายจากบาปของเรา พระหรรษทานของพระเจ้าคือบ่อเกิดการเปลี่ยนแปลงของเรา ลำพังตัวเราเองแล้วเราไม่สามารถจะประสบความสำเร็จได้เลย แต่กับพระเจ้าทุกสิ่งเป็นไปได้ เพราะถึงแม้เราจะไม่ประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวของเราเอง แต่ถ้าหากเรารวมตัวกันมันก็เป็นไปได้ การกลับใจโดยธรรมชาติแล้วคือการกลับเข้าสู่หมู่คณะและพระศาสนจักร จึงขอเชื้อเชิญคริสตชนทุกคนได้เปิดใจร่วมกันเพื่อปรับเปลี่ยนมุมมองของเรา เพื่อจะได้ค้นพบอีกครั้งว่าสัตบุรุษทั่วทั้งโลกเป็นหนึ่งเดียวกันในพระจิต ดังนั้นดังที่นักบุญยอห์นคริสอสตอมเขียนไว้ว่า ผู้ที่อาศัยอยู่ในกรุงโรมรู้ดีว่าผู้ที่อยู่ในอินเดียเป็นส่วนหนึ่งของกายเดียวกัน ที่สุดพระองค์ทรงแสดงความขอบคุณสำหรับการเดินทางแห่งมิตรภาพนี้ และสำหรับการมีส่วนร่วมและความใส่ใจของคริสตชนจำนวนมากต่อหนทางการ ประชุมสภาบิชอป
Dio che ha illuminato tutte le genti con la parola dell'Apostolo Paolo,
ของพระศาสน จักรคาทอลิก ซึ่งข้าพเจ้าเชื่อว่า
concedi anche a noi che oggi ricordiamo la sua conversione,
การมีส่วนร่วมและความใส่ใจนี้จะเพิ่มทวีไปทั่วทั้งโลก
di camminare sempre verso di te
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
e di essere testimoni della tua verità.
และขอ พวกท่านทั้งหลายได้เจริญ ขึ้นต่อๆ
Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio, che è Dio,
ไปผ่าน การอธิษฐานภาวนา การรับใช้การมีส่วนร่วมใน
che vive e regna con te
การสานเสวนา
nell'unità dello Spirito Santo,
และร่วมแรงร่วมใจกันอย่างเต็มที่
per tutti i secoli dei secoli.
มุ่งสู่ความเป็นหนึ่งเดียวกันโดยสมบูรณ์ตามที่พระคริสต์ทรงปรารถนา และขอขอบคุณคริสตชนทุกหมู่คณะที่เข้าร่วมในงาน
Signore sia con voi. Sia benedetto il nome del Signore.
นี้ด้วย ท้ายที่สุดขอให้เราร่วม
Il nostro aiuto è nel nome del Signore.
เดินไปบนหนทางแห่งความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนี้ที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้เรา
Vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen.
Ite in pace.